เดี๋ยวเอาไปกินเลยนะครับ เม็ด อะไรวะ ปลายมันไปซื้อตลอดเลยนี่เม็ด อะคาเดเมีย ไปปลายมันได้เกียร์ไปปะ ไปปลายมันได้ตัวที่เขียนเกียร์ไป ก็ฝากบอกทางไปปลายนะคือเพิ่งได้ตัวที่สองแต่ก็ได้ตัว secret แล้วนะ แต่ไปปลายน่าจะได้10เป็น10ตัวแล้วมั้งแต่ว่ายังไม่เคยได้สัมผัส secret เลยนะ ลูกกระดุนได้แล้วนะ ผลปรากฏว่า FC ซื้อไป ไอ้ไปปลาย10ก็ตัวเมื่อนี้ แต่ แม่เขาฝากผมไปให้ค่าน้ำมูกน้ำมันค่าผมต้องให้พี่ตาเอาไปให้เนี่ยแล้วพี่ตาก็ต้องซื้อกาแฟซื้ออะไรไงก็ต้องหักไป ไอ้ มันให้หรือยังเถอะแม่
เอ้ยฝากจริงๆเฮ้ยแต่มันแยกช่องเลยเด้อ
มันให้หรือยังล่ะ พูดแล้วหมั่นไส้ป่ะเอาไปเอาอีก100
เฮ้ยแต่แม่เห็น
ไม่ถ้าแม่ยังไม่หยุดพูดเดี๋ยวเอาอีก100นะ อ่ะไปเปลี่ยนแล้วหัก200ไปเลยพี่ตานี่
แม่ไม่รู้ด้วยนะปาย
ไม่รู้ได้ไงล่ะเก็บไว้เลย ให้เซ็นไปด้วยใช่ไหม ให้เซ็นไปด้วยใช่ไหม